โยมประภัยมาหรือยัง
มาแล้วเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
เมื่อกี้ไหว้พระนี่ได้ยิน เมื่อกี้สวดมนต์ได้ยินด้วย
ไม่ได้ยินเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็เลยแสดงว่าอาตมาลืมเปิดอันนี้ โอเคสวดมนต์ไปแล้วนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์ที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้าค่ะวันนี้วันหยุดราชการ
อืมแต่ไม่หยุดเรียน
เจ้าค่ะลูกสาวว่าเอาแม่วันนี้วันหยุดราชการไม่หยุดเรียนเหรอบอกว่าไม่เกี่ยวกัน
<laughs> โลปามะนา
รูปา
อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉาหน้าเท่าไหร่เนี่ย
หน้าสามร้อยห้าสิบเก้าถึงสามร้อยหกสิบเจ้าค่ะเอกสารหน้าห้าสิบสี่
อืม สันนิษฐาน
สันนิษฐานรูปาเคยเกิดเจ้าค่ะ
รูปาเคยเกิดก็ต้องเป็น กาม
ตามรูปแล้วก็อสันเจ้าค่ะ
กามรูปอสันกี่ขา
สองขาเจ้าค่ะ
รูปมีสุทธาวาสมาไหม
ไม่มีเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่มีนะ
เจ้าค่ะ
เป็นสุทธาวาสด้วย นะ เป็นสุเป็นสุ
เจ้าค่ะ
เป็นสุไป ที่ต้องเว้นสุเนี่ยเพราะอะไร
เพราะสุทธวาสเขาไม่เคย
เราไม่เคยก็คือเกิดครั้งเดียวไม่มีการเกิดซ้ำ
ใช่เจ้าค่ะเกิดแล้วก็ปรินิพพานเลย
ไม่ปรินิพพานเลย มีทั้งเลยและไม่เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะมีทั้งเลยและไม่เลย
สังขยาท่านแรก แต่
มนา จักไม่เกิดเจ้าค่ะ
ก็ต้องเป็นปัจฉินะ
ปัจฉิเจ้าค่ะปัจฉิจะไม่
ปัจฉิก็จะอยู่ในนี้จะอยู่ในกามกับรูป
ใช่เจ้าค่ะ
สองขานะไม่ใช่ขาเดียว
สองขาค่ะแล้วก็มีอ้อมด้วยมีตรงแล้วก็มีอ้อม
ปัจฉิสองขา ตอนลงทำเราก็แยกขาเกิดขาปรินิพพานไปแต่ไม่ต้องเรียกนะ
เจ้าค่ะไม่ต้องเรียกเจ้าค่ะ
แบ่งเป็นโดยตรงโดยอ้อม
คืออ้อมเจ้าค่ะ
แล้วก็มีอสันด้วย
สัน
มนาจากไม่เกิด
ใช่เจ้าค่ะอสันด้วย
จบเลยนะ
เจ้าค่ะโอเคจบ
สังสยท่านที่สองมนาก็ <coughs> จะเกิด กามซ้ำใช่ไหม
เกิดกามซ้ำเจ้าค่ะ
กามไปกามซ้ำ
เป็นกามซ้ำ
<coughs> สองขานะ
เจ้าค่ะ
มีรูปไหมเนี่ยมนาก็จะเกิดต้องมีรูปด้วยสิ
รูปด้วยเจ้าค่ะ
เออใช่รูป
กามแล้วก็รูป
อืม อันนี้เขาเขียน <laughs> มีรูปเลยนะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ปัญจนั่นเอง
ต้องไปปัญจซ้ำนะคะ
เออ ปัญจซ้ำนะ <coughs> ปัญจซ้ำ เว้นสุทธาวาส
เจ้าค่ะ
สุทธาวาสไม่มาตั้งแต่แรก แต่เราก็เว้นให้ชัดเจนอีกที
เจ้าค่ะ
<coughs> อืม ดูวิสัชนาหน่อย นี่เราย่อไว้แล้วปะชิ
ปะฉิก็ปัญจโวกาเลปัจฉิมภวิกานัง
แล้วก็อสันสองขาต้องอสัญญาสัตตานัง
สัญญา ตานังเจ้าค่ะ
แต่ตรงนี้ก็พิมพ์ผิด
เจ้าค่ะ
ต้องเป็นอสัญญาสัตตานัง
ตานัง
อืม สัญญาสัตตานัง ส่วนปัญจสองขาไปปัญจซ้ำก็ อิตเรสังแบบ
อิตเลสังปัญจโวการานัง
อืม มาละอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะ รูปายตนังอุปัชชิตถะตัสสะตัตถะมนายตนังอุปัชชิสตีติ เอ่อรูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาปัญจโวกาเรปะปัจฉิมภวิกานัง อสัญญสัตตานังเตสังตัตถะ รูปายตนังอุปัชชิตถะ โนจะเตสังตัตถะมนายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังปัญจโวการานังเตสังตัตถะ รูปายตนันจะอุปัชชิตถะ มนายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญสัตตภูมิในภูมินั้น รูปายตนะเคยเกิดแต่มนายตนะ จักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลายที่เกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ ที่นอกจากปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้น รูปายตนะก็เคยเกิดมนายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพาน ซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวกาลภูมิ กับปัญจโวกาลภูมิสิบเจ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าอบายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวกาลภูมิ และจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับปัญจโวกาลภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิ กับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง และปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวกาลภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวกาลภูมิยี่สิบเอ็ด เว้นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปต่อไป
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ สันนิษฐาน ปฏิปุนะอันนี้นะ
ปฏิปฏิเจ้าค่ะ หน้า สามร้อยหกสิบ เอกสารหน้าห้าสิบห้าเจ้าค่ะ
อืมสันนิษฐาน
สันนิษฐานมนาจักเกิดเจ้าค่ะ
นาจะเกิดก็ต้องเป็น
ตามรูปอรูปสองขา
นามรูปอรูป สองขานะอรูปรูปเว้นอะไร
เว้นสุทาวาสเจ้าค่ะ
เป็นสุทธาวาสเพราะไม่เกิดจะไม่เกิดซ้ำใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อืม รูปเว้นสุทธาวาส สองขานะ
สองขาเจ้าค่ะ
อืม สังสยท่านแรกแต่
แต่รูปาไม่เคยเกิด
แต่รูปาไม่เคย ก็ต้องเป็นอะไร
ภูมิที่รูปาเกิดไม่ได้คืออรูปค่ะ
อรูปสองขาใช่ไหม
ขาเจ้าค่ะ
อืมอรูปไปอรูปนั่นเอง จบเลยนะ
เจ้าค่ะ
สังสยท่อนที่สองรูปาก็
ก็ เคยเกิด
เคย ก็ต้องเป็น
กามกับรูป
กามรูป ปัญจะไปปัญจะนั่นเองนะ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม เป็นสุทธาวาสนะอย่าลืมนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
<coughs> ไปดูวิสัชนาหน่อยอรูปสองขาวิสัชนาว่า
อรูปานัง
อืม ปัญจสองขาไปปัญจซ้ำวิสัชนาว่า
ปัญจโวการานัง
อืม อืมคู่นี้ง่ายเกินไปป่ะ
ง่ายเจ้าค่ะ
ง่ายเกินไปนะ
เอาเป็นสัมภาษณ์ไหมคะเจ้า
ใช่หน้าตามันน่าสัมภาษณ์ ตาไม่เคยเจอไงน่าสัมภาษณ์มาจากไหนเป็นใคร นะ
เจ้าค่ะ
อืม เอาละ
ง่ายเกินไปให้พี่นันทนาอ่านอีกบทนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อะไรนะ
ได้
ง่าย
อืม
ได้
เกินไปพอ พอบทพอปัจจนิกให้พี่พี่นันทนาอ่านบทปัจจนิกด้วยเจ้าค่ะเพราะมันง่ายเกินไปเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม ได้ได้
เจ้าค่ะ
พอดีโยมอะไรนะเขาลาไปเลย
พี่พมรพันธ์กับนุชาแล้วก็วลินทิพย์ลาค่ะ
อืม แล้วก็ให้โยมนันทนา ลุยไปเลยนะ
เจ้าค่ะ
<laughs> เอาละอ่านเลยแหละ
ปฏิโลมปุจฉายสะวาปนายถะมนายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัฏฐะรูปายตนังอุปัชชิฏฐาติหรือว่ามนายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอรูปานังเตสังตัฏฐะมนายตนังอุปัชชิสติโนจะเตสังตัฏฐะรูปายตนังอุปัชชิฏฐะ ปัญจโวการานังเตสังตัฏฐะมนายตนันจะอุปัชชิสติรูปายตนันจะอุปัชชิฏฐะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นมนายตนะจักเกิดแต่รูปายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ใน ปัญจโวการภูมิในภูมินั้น มนายตนะก็จักเกิดรูปายตนะก็เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ และปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะเข้าแล้วค่ะ
สาธุวันนี้วันที่สิบสามเข้า เข้าสู่มาสิบสามคนพอดี <laughs> <laughs>
แหม
แปลกแต่จริงนะ
เป็นจังหวะเป็นจังหวะจริงๆนะสิบสาม
อืม เออ โยมนันทนาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่านต่อใช่ไหม
อ่านต่อเจ้าค่ะ อนุโปเจ้าค่ะปัจจนิก หน้าสามเจ็ดแปดถึงสามเจ็ดเก้าเอกสารหน้าห้าสิบหกเจ้าค่ะ
อืม อืม อ่านต่อนี่ใครให้อ่าน
คุณคุณประภัย
<laughs>
คุณประภัยไว้อ่าน
ปัจจนิ
อันนี้เจ้าค่ะ
สันนิธาน
รูปาไม่เคยเกิด
รูปาไม่เคยสุทธาวาสมาก่อนเลยนะ
เพราะว่าเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สุมาก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยอารูปไหม
สุมาก่อนเลย รูปอารูป
อืมมีแค่นี้แหละนะ
แค่นี้เจ้าค่ะสองขา
อืม นะ
เจ้าค่ะ
<coughs> สังสยท่อนแรกแต่มนาจะเกิด
แต่มนาจะ
อันไหนจะเกิด
จะเกิด อารูป
อ่าสุทธาวาสไม่ได้นะต้องอารูปนะ
เจ้าค่ะ
จบเลย สังสยท่อนที่สอง
มนา
มนาก็
ก็
จักไม่เกิด
จะไม่เกิด
เป็นสุทธาวาส
ก็ต้องสุทธาวาสใหม่
สุทธาวาสมาแน่นะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็อารูปที่เป็น ปัจฉินะ
ที่เป็น อาชิเจ้าค่ะ
แบบนี้ก็เรียกอาฉินะตรงนี้นะ
อาชิค่ะ
อืมอารูปที่เป็นปัจฉิ สองขาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออ นะ แล้วก็แยกเป็นโดยตรง
แล้วก็โดยอ้อม
โดยอ้อม อันเนี้ยอันเนี้ยน่าน่าพลาดนะเพราะว่า เราไปมองว่า ข้างบนอารูปไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ข้างล่างไม่มาแล้วข้างบนเนี่ยเป็นอารูปสองขาที่จะไปซ้ำอารูปนะ
เจ้าค่ะ
มันต่างกันนะ
เจ้าค่ะ
เนาะ
เจ้าค่ะ
ก็หน้าตาก็ดูดี
หน้า <laughs> หน้าตาดูดี
อืม ดูดีสูสีกับรุ่นนี้ใช่
อืมเจ้าค่ะ ไม่ยาวเกินไปด้วย
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ก็เรียนเรียนไปก่อน
อันนี้เรียนไปก่อนค่ะ
อืม อารูปสองขาวิสัชนาว่า
อรูปานัง
ส่วนสุทธาวาสสองขาวิสัชนาว่า
สุทธาวาสานัง
อืม แล้วก็อาชีวิสัชนาว่า
อรูเปปัจฉิมภวิกานัง
อืม เอาละอ่านได้แล้ว
เจ้าค่ะ อนุโลมบุตรชา ยสะยถะรูปายตนังนุปัจฉิทะตัสสะตัถะมนายตนังนุปัจฉิสติติ รูปายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด มนายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปานังเตสังตัถะ รูปายตนังนุปัจฉิทะโนจะเตสังตัถะมนายตนังนุปัจฉิสติ สุทธาวาสานังอรูเปปัจฉิมภวิกานังเตสังตัถะ รูปายตนันจะ นุปัจฉิทะมนายตนันจะนุปัจฉิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นรูปายตนะไม่เคยเกิดแต่มนายตนะจักเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิและปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดมนายตนะก็จักไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่และอนาคามิผลบุคคลหนึ่ง อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า ผลเสขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิ ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อมองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ทราบแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
เมื่อครู่พี่นันทนาค่ะตกตกอารูปภูมิสี่ไปนะคะ ตรงปัจฉิมภวิกะโดยตรงอะค่ะ
อืม
อชีอะค่ะ เพราะในในในเอกสารไม่มี
อ๋อค่ะค่ะ เอกสารไม่มีค่ะค่ะ
ไม่ใช่ต้องต้องเพิ่มไปด้วยค่ะ
อืมอืม อืม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่อาตมาลืมดู
อ่า
โอ้โห
ที่ตรงรูปภูมิสี่ใช่ค่ะ
อันนี้ยาวเลย ยาวเลย
มีใครจะอาสาไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวประภัยจะจัดนะคะ
อืม โยมประภัยแล้ว
ผู้อ่านขาดแคลนนะคะ
โยมประภัยแล้ว
มีใครอาสาไหมคะ
ไม่มี <laughs>
ต่อเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
เชื่อไหมโอช่วยไหมคะ
ค่ะ น้องโอก็ได้ค่ะ
อืม ปฏิปุนะ หน้าเท่าไหร
ปีปู่หน้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ดเก้าค่ะ
อืม
อ่าเอกสารหน้าห้าสิบเจ็ด
อืม สันนิษฐานมนาจักไม่เกิด ต้องเป็นปัจฉิไหม
ปัจฉิ ปัจฉิค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปัจฉิสาม แล้วก็อสัน
ค่ะ
ใช่ไหมอสันเนาะ
อสันค่ะ
อืม
อสัน
ใช่ไหมมีแค่นี้นะมนาจักไม่เกิด
ไม่เกิด สุดท้ายว่าอะไรคะ
สุทธาวาสอยู่ใน
อ๋อเนี่ยค่ะ
จิแล้ว อืม สุทธาวาสอยู่ในปัจฉิแล้วเนาะ
ปัจฉิ
สังทยะท่านแรก แต่ รูปาเคย
ไม่เกิด
ก็ต้องเป็น
ปัจฉิ
ปัจฉิ ปัจฉิก็คือ ปัจฉิมวิกะ
อืม อืมจะ
ในปัญจนะ
ค่ะ
ปัจฉิมวิกะในปัญจ แล้วก็แยกเป็นโดยตรงโดยอ้อม รูปาจักเกิดนะเคยเปิดเข้าไป แล้วก็อสัน สันเป็นภูมิที่รูปาเกิดได้ นะ
ค่ะ
อืมจบต่อไป สังเทยท่านที่สองรูปาก็ไม่เคย ทีนี้สุทธาวาสมานะ เมื่อกี้ข้างบนนี้ต้องเว้นสุทธาวาสนะตรงนี้
เว้นค่ะ
ต้องเว้นไว้ เพราะรูปาเคย แล้วก็มาไว้ข้างล่างรูปาก็ไม่เคยมีสุทธาวาส แล้วก็มีอรูปอยู่ในปัจฉิทั้งคู่เลย <coughs> นะ
ค่ะ
อรูป อันนี้ก็ตรงนะอันนี้ตรงนี่ใส่ภูมิด้วยเนี่ย ใส่กลับด้วย เมื่อกี้ไม่มีเอกสาร นะ
ค่ะ
นี่โดยตรง ข้างล่างนี่โดยอ้อม นะใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูวิสัชนานะ ลองทำบทเดียวปะฉิ
ค่ะ
ปัญจโวการเรปัจฉิมะภวิการ ส่วนอสันสองขาก็
อสัญญาสตัง
อสัญญาสตานัง นะ แล้วก็ไปโน่น ลองทำสองบท นี่สุทธาวาสสองขานะ
ค่ะ
สุทธาวาสานัง ส่วนอชิก็อรูเปปัจฉิมะภวิกานังเนาะ ใช่ไหม โอเคอ่ะ
ยัสสะวาปนายัตถะมนายตนังนุปัชชิสติตัสสะตัตถะรูปายตนังนุปัชชิถาติ หรือว่ามนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็จะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัญจโวกาเร ปัจฉิมภวิกานัง อสัญญาสัตตานัง เตสังตัตถะ มนายตนังนุปัชชิสติ โนจะเตสังตัตถะ รูปายตนังนุปัชชิถะ สุทาวาสานัง อรูเป ปัจฉิมภวิกานัง เตสังตัตถะ มนายตนันจะนุปัชชิสติ รูปายตนันจะนุปัชชิถะ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ ในภูมินั้นมนายตนะจักไม่เกิด แต่รูปายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทาวาสภูมิ และปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิ ในภูมินั้นมนายตนะก็จะก็จักไม่เกิด รูปายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขะบุคคลสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของปัญจโวการะ ติเหตุกะปฏิสนธิจิตเก้า เจตสิกสามสิบห้า กัมมชกลาสามเจ็ดสี่ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวการติเหตุกะ จุติจิตเก้าเจตสิกสามสิบห้ากรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับปัญจโวการภูมิสิบเจ็ดเว้นสุทาวาสภูมิห้าอบายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนตนเกิดอยู่อีก กับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทาวาสภูมิห้า ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิกับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง และอนาคามิผลบุค อนาคามิผลบุคคลหนึ่ง อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทาวาสภูมิ กับสุทาวาสภูมิห้า ผลเสกขาบุคคลสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของอรูปาวจรจุติจิตสี่เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่ ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจักไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม องค์ธรรม องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมดหลังเท่านั้นสาธุค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ จบไปหนึ่ง